นะ ตันเลย พอแหวออกมานี่น้อยเดียวนึง เบิ่งนี่คือเดียวนะ นี่นะเบิ่งนี่กะ
มีหู
เออนี่มีหูหูเลย มันสิละงินบ่นี่ นะฮะ
เป็นอะไร
หูมันกะ เบิ่ง มีบ่หูมัน ตัวแม่จะดี
นี่มีหัวสิมีทั้งไม่ ก็เป็นนะหรือว่ามาเอาหันบ่
มีเยอะ มีเลยนะ
นี่
ตันปิกเลย หูมันก็น้อยๆนึงนะ
เนี่ย ดำอีกดำเลย นี่กินข้าวโพด
น้อยลงไปแล้วบอกกิน
เลย
กินน้อยนะ
เลยได้เอาก็เอิ้นน่ะมันหาบ่อนไข่อยู่ไก่เป็น อันนี้คือทับโซน
ไปถึง
มันจักบ่อนไข่ แค่อันไอ้พระองค์นะไปเบิ่งดูอันควายมันมีหูเกิดออกมาแล้ว
ควายไม่มีหูกินของแป้ก น้องมัน ทักทายสบายดี FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชม มื้อนี้เฮาก็ได้อ้อหน้าทุกคนเลยหลังจากลงมาตะปาแล้วก็ มื้อนี้ไปเฮ็ดโหทุกคนเลยเฮ็ดโหโกย มือยังเขาเจ้าปล่อยงูปล่อยควายสิล่ะยังควายเฮากินโกย เฮาสิได้ ไปบ่พงแน่จะเพ่น แม่บ่พง สี่คนไปหมดนะทุกคนเลย นี่ไม้เฮาเอามาตะป่านะไปเฮ็ดห้าวโหไปเอาตะปูเตาะ ตะปูเอาไปแล้วอยู่นี่ โอ้พงขับรถมานี่ ไปไปนี่ มาเนี่ยบีแตะพร้อม หากซื้อกินนี่นะทุกคนเลยนะเปลืองบีขนาดเลย
ไปอันนั้นนะ ไปนั่นไปนี่นะ
มาเพิ่งทางนี่กะ เพื่อเขาบพงจะเพ่นเอาไม้ไปส่งตะหน้าทุกคนเลยเขาไปเบิ้งควายได้รู้ก่อนเขาโทรมากินนี่ควายได้รู้ว่ะ ของแปลกทุกคนเลยควายไม่มีหูเขาเอานะเข้าไปเบิ้งก่อน เขาเอาพงไปพูดเลย เอาไปเบิ้งควายก่อนอยู่หน้าแม่นี่ เข้าไปเบิ้งของแปลกก่อนทุกคนเลย เขาควายไม่มีหูว่ะ หูน้อยๆหนึ่งเบิ้งหนึ่งซ้ำสองนิ้วนี่แหละ ควายได้รู้เขาจะได้กินน้องมันเลยมันนี่นะ ไปเบิ้งก่อน ผู้ใดอยู่หน้าแม่ตอน เขาปั้นเขานั่นแหละ เขาไปสอยเขาปั้นเขานะอยู่หน้าทุปูนถุงนั่นแหละทุกคนเลย ไปเบิ้งก่อน โอ้ยางลัดไปกะไกลเติบนะทุกคนเลย เขาเคยอยู่หน้าแล้วกินนี่นะ เขาทางอันนั้นโทรเบาะ แวะไปเบิ้งก่อน โอ้ไกลสิฮอดแล้วทุกคนเลยทิ้งหลังนั้นละ ยังไกลเติบ ไปเบิ้งก่อน ถือว่าไกลเติบหอยางมานี่กัน ชิเลอร์ควายได้ลูกนะ
ไปลูก
ฮะ
ไปเดี๋ยวลูกไม่มีหู
ไม่มีหู ไปเบิ่งควายได้ลูกมีหูทุกคนเลย มีจิกเบิ่งบ่ ควายเพ้อ
ป้าตัวนี้นะ
ฮะเพื่อหมูมันเจ็บละ
น่ะสองอันหนึ่ง
โอ้แม่มันยานนะบัดนี้ ควายหูเบิ่งนึงทุกคนเลยจะได้เฮาเบิ่ง แม่มันจะชน นะแม่มันโหงลูกมัน หูเบิ่งนึงน้อยๆหูเบิ่งนึงนะเบิ่งนึงใหญ่ มีมัดซองนะบ่
มันตัดเด็กเรา
มันหูตัน <laughs> ควายมีหูทุกคนเอ้ยของแปลกเลยบัดนี้นะ มีอยู่หูมันก็น้อยๆ12 นิ้วนี่นะ เอาไปเบิ่งก่อนทุกคนเลย หูมันน้อยๆนึงนะ เบิ่งบายเบิ่งนะ หูตันเลยนะหูมันก็ มีป้องเลยนะ
นี่เหรอ
นะ ตันเลย พอแหวออกมานี่น้อยเดียวนึง เบิ่งนี่คือเดียวนะ นี่นะเบิ่งนี่กะ
นี่หูหู
นี่มีหูเลย มันสิละงินบ่นี่ นะฮะ
เป็นอะไร
หูมันกะ เบิ่ง มีบ่หูมัน ตัวแม่จะดี
นี่หัวสินี่ยังไม่ ก็เป็นนะหรือว่ามาเอาอาหารบ่
มีเยอะ มีเลยนะ
นี่
ตันปิกเลย หูมันก็น้อยๆนึงนะ ของแปลก ตัวแม่จะดีควายนะ งามจะดีนี่
มาลูกก็ได้
ได้ยินแต่ควายห้าขาอันนี้ควาย พี่มีหู มีอยู่หูบ่ได้น้อย12 นิ้วนี่แต่บีมีหูมันทุกคนเลยเอิ้นนี่ก็ สงสัยบิลงิน นะ
ตันที่
นี่น้อยหนึง ตัวแม่บ่มา
ตัวแม่ ตีบางทีมึงดู
นี่ไอ้ตัวนี้
เนี่ยหูมีเลยนะ
นี่
ตันปิกเลย
เป็นนะเอิ้นคือพี่ลุง
ย่าที่บอกว่าอยู่ไอ้นั่นเรียน
เป็นมันก็ไม่เคยเห็นเลย
ของแปลกหาก็เคยเห็น ตัวแม่งามจะดี
เธอเอาไม่เถอะ
จุอยู่ได้ แน่เบิ่งมันละใหญ่บ่นะ
ว้าย
จะได้คืน
มันเกิดเมื่อคืนนี่
คือหู
เกิดกลางคืน นี่ไปแล้วไปแล้ว แม่มันบ่จะให้กินนม แม่นบางใหญ่เลยแม่มันนะ
หากินอยู่หาบุฉันได้จักนม ไม่ยุบเจอ
โอ้ก็มันกินนมเสียมันเยอะเลย
เนี่ยก็เป็นหลังถอยต่อแล้วค่อยตาอ่านก็คือดีก็เลย ไป อันนั้นล่ะ
ของแปลกทุกคนเลยน้องมันดิ ย่างอยู่น้องมันนะ
น้องเขามอง
น้องมันก็ต้มสุกแล้วจะได้เขาบุพงมากกับสะเพน ไป ว่าจะไปเฮ็ดบังคลามอยู่แต่หน้าดงหมดเลยทุกคนเลย เขาบิได้กับไฟ ลืมกับไฟไปละบิได้ดังไฟเผาบังคลามละ แนมเบิกเขาจังสีมาพี่ มีของหวานนี่ทุกคนเลย อามาโบกนะอามาสองสามอัน
อันมือจะการเดียวดิ
กันเดียวกับกูชูดใช่ชูไปกินกูกินนี่บุล่ะ
จองเมื่อบ่มาไม่มีบ่บุงนะ
นี่
ว่าดอกจะจองจู
โอ
ไปงมหอย้ไป
ก็เริ่มโบกใหญ่กันแล้วนี่ <laughs>
มาอันนั้นพอดีเลย
ตักบาทเดียวหมดผมเลยดิชูไปกิน
เห็นแล้วพอจอยมันจะเหินเพิ่นรู้บ่
เพลงพูดอะไร
กินแม่มา
ขอบคุณทางง่ายแล้วเหรอ
เขาลูก
อีมาเบียร์บ่
ไม่เยอะ
เป็นเบอร์เยอะ
ไม่เยอะ
เยอะ
ไม่เยอะหวานเอง
ไม่เยอะบ่
กินไหม
เป็นนะเลยอันนี้
ไปเบิ่งควายก่อนทุกคน แม่นมาเลย นะ แม่มันโหงลูกมัน จะได้ขึ้นกินต้มน้องมันทาข้าวพงจะเพ่นมาก่อน อยู่เทิงเถกทุกคนเลยข้าวต้มสุกแล้ว ชิเลยไปเฮ็ดบักกะลาม เฮ้ยแม่มจะชนเนาะ <laughs> มึงดู
แห้งอยู่หำเลิกนกเลิก นี่บ่กระตันปิ๊ก มันละนินบ่เลิก
แม่เบิ่งมันสิใหญ่บ่ทุกคนเลยแม่มันบ่ให้กินนม เพราะว่ามันแปลกบ่เลยแม่มันบ่ให้กินนมนะ แม่มันบ่ให้กินนมจะคือเราบ่ใหญ่แต่ตามเบิ่ง แม่มันสิใหญ่จับดี ตกใหญ่เลยแม่มัน ขึ้นกินต้มน้องมันบ้านี้
ต้องกินอยู่
กินแล้วเปล่า จับเพิ่มมันจับดุย จับเพิ่มมันกินนมมัน จับแม่มันนะ ขึ้นสวาน้องมันกินข้าวง่าย เมื่อหลา ป้าน้องมันคือสิมะนะ ป้าขึงมออยู่เลย นะ ป้ามากระสามันนะ พูดอะไร มักสาบักใหญ่ๆเลย สวาน้องควายก่อนทุกคนเลยสิ
พักมันอยู่ถดบ้านได้
เจ้า
ยังดูนะ
บ่เหลือเอาพ่อหาพ่อเลยนะ
พักกูเลยเพื่อนเพื่อนจะยื้อเอาในเวทที่พักเลย
เห็นนี่บอกยังน้องควาย
พักเลยหาพ่อนี่แหละเชื่ออันนี้
มันนี่
อันนี้จะพักบ่เลยเชื่อ
จะสวาน้องควายมา
มีแม่นบอกเขาเลย
ทำนี่
เอาอีกล่ะ ท่านเอาอีก
จะโตไหม
เห็นบ่ น้องควายนะคะ เนี่ย ดำอีกดำเลย นี่กินข้าวโพดนี่คือ
ไปเจอกินน้อยลงไปแล้วบอกกิน
เลย
น้อยเนาะ
เลยได้เอาก็เอิญนะมันหาบอนไข่อยู่ไก่เป็น อันนี้คือทับโซนอยู่
ไปถึก
มันจักบอนไข่ นี่ว่าไปเอาเบอร์พักเออลุงนะนะ
หน้า
ทำฮอน
บักโม่เว้ย
เบิ้งเนื้อทำฮอนงามมาฮะ
ของแท้ทุกคนเลย
เอาอยู่
น้องควาย
น้องควายมาจากของปลอม
<laughs> เพ่นคือคิเดตเพ่น กินบ่
ไอ้จึงว่าอยากคิดเด็ดแล้ว
ยาละ
อยากเป็นบ่
คือคิเดตอีเพ่นกับพงนะ คิเดตน้องควาย
กลัวมีคนคิดสักคน
เด็ดมาไม่กิน
น้องเบ้เขาจนกิน
ฮึกินน้องแบย
กลัวคนเจ็บอยู่กินน้องเบ้
น้องแบกคิเดตเนาะน้องแบกน้องควายพี่คิเดตเนาะ
แค่อันไอ้พ่องนะไปเบิ้งดูอันควายมันมีหูเกิดออกมาแล้ว
ควายไม่มีหูกินของแป้ก น้องมัน
ว่าเจ๊มีหูมีหูอยู่
พอ
อย่ามีบ่หูหูมาหันบอกก็ขึ้นมาเบิ้ง อยู่นอกโหไปละ เอา
เสื้อเกือบเป็นโน่เด้
มีมี หาเป็นโง่อยู่นะคือ มีมีหูมีมีอันบอดปอกได้กันเมื่อละ อันนั้นแหละอันควายจะอ่านจ้ะ มันเป็นลึกๆหลังๆอ่ะ
น่ะเขาไม่
มันลึกเร็ว ไปมันท่านโง่
เสียหลายเสียบหลาย
เป็นโนกิน
นี่บอกโคนะ
เอาข้อกูจะเนื้อเขา มาเป็ดน้อยตะก้ามันไม่มาไปไล่เอาไปหัวแท้แท้
เรียนไปละ
จะเลย
เห็น
เห็นบ่
อืม
เห็นไปว่า
เอ้า
รับอัน กับเพิ่นผู้เคลอยู่นี่นะพวกว่า
ชิมก็ทุกคนเลย
พวกเขาว่าน้องควายแล้วเพิ่นยังมานี่เลยเสียพลมาเพิ่นเลย
กระสามาเลย ใช่ปะ นี่เรียบร้อยทุกคนเลย เพ่นว่ากิเดชกินบิยาอยู่
ซิม
โน้
อาซิม
ตักขึ้นด้วย
นี่ทางมอไปกินยังอยู่ มือแบ่งเขาเจ้ากินน้ำของแซบ ปั่นเดียวกินทุกคนเลยหลายคนกิน เอาก็ได้โถ้ยหนึ่งพอดี บายบายเสียกระตุกไปไปเลย
ข้าว
หอม
นี่
กูบอกแล้ว
เอามาดู
มามามาทุกคน
เอามาดูไงปูดิ
สวาน้องควายแล้วมันนี่แหละ
อิ่มไม่ได้
มีไร
เขาอิ่มเมื่อแล้วได้ข่าวอะไร
ลงไป
อร่อยเด้
ยัง
นี่มา
เออล้างมือ
มากระสามันเลยดีนะ
เขากินล้างมือ
โอ้ย ความผมบัด
เลยเสือ
หาเบิ่งได้เอาบงนะ
คอนเทนต์
พงคือเดียดว่ากิน
ไปเด็ด
ว่าจะเพิ่งเอาตีสิ
ผมก็กินเยอะ
เดี๋ยวจนทันเอ็ดแล้ว
ทำไมจะกิน
อิ่มมาอิ่มเลยมา อิ่มปะ เห็นไหมกินเด็ดนะ
กินค่ะ
จนอิ่มครับ
ควรลูก
ผู้อิ่มหรือเปล่า มาได้
กินอิ่ม
ตาตก
เข้ม
เข้มบ่ เข้มแล้วมันยังอร่อย
เลือกลายแค่ตรงกับของ เรื่องน้ำ
กล้องหลัง ใช่ปะ
โตมันก็สามเลยทุกคน
ถ้าเค็มมาเท่านี้จ้ะ
เห็นเลยต้องใช้นะ
มาเพิ่มเรื่อง นี่อะไรลืมที่ทำให้ผมอิ่มมา อุ้ยสวยจ้ะ
ขั้นน้ำมันก็ยังแซ่บแล้ว
ยังข้าว
น้ำมันขึ้น
เข้ม นี่ก็เข้ม
เขาข้าไปเลยถึงจะเอาให้เอาไปเถอะ ก็เอามือจงมาเพิ่นแล้วเพิ่นมีอาม่า เอามือไม่ถึงพอห้า
เมื่อยบ่
มันเนี่ย
ปะท่อ
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
ที่เจ้ามีบอกเออ
เข้ากี่กับ
มีผู้ชายนะทุ่มไฟไม่เอ็ดเขานะ
มืดเดี๋ยวอันที่มาสิ
ไปพี่เลิศนี่นะ
หาเท่า
หาเท่ากินแรง จังแลกินแม่กินน้องสาวน้องควายได้
บ่พ่อเป็นแต่แซ่บก็ดอ
โง่แซ่บเอ้ยน้องควายซ้ำ
เป้าชื่อกันน้ำลายเตะล่ะ
ขึ้นบ่ป่ามืออื่นนะ
ขึ้นล่ะ
เจ๊จอนเด้
ได้ขึ้นเนาะ
เป็นอะไร
เคยฮอดงานแต่งงานเนาะหลานชายแล้วก็เลยเต็มหันเต็มนี่ก็เลยไปขึ้น
โอ้ ยังบักเหิง
เจ้าชวนมีหึ้นทีมงานเงียบเหงาแล้วเนาะ
เออ
ชมร้องเพลงเลย เมียอายมาเมียอายมาน้องเอ้ย กำลังฮอตในเพลงนี้
อีโนแม่อีโน
เท่ากันได้มือวันนี้นะ สององค์นี้เด้ ไปตั้งเลิกไปเอาเท่าต่อเปล่า
เอ้ย
เริ่มมือ
เอาเท่า
แม่นมื
เมื่อพวกยังอะไรเท่ายังไม่ฮอดจังวันนี้
อย่ากินเจ๊ขำล่ะ
เจ้าเธอได้น้องควาย
เอาก้อยอิ่มแล้วน้องควายเจอ
ได้น้องควาย
วางปีกจับได้ ไปเข้ากันได้มือบัดนี้
ไปก็ควายเนาะ
เออ มันมาน้อยคน มันมือมันลายคนนั่นเลยได้ จักมาแต่เชื่อนี่
มาจากหก
โอ้ ได้กุย ได้กุยอีก คือหนึ่ง ต่อมือแล้วมันเนี่ยขำแล้วทุกคนเลย เข้าแรกมันนี่นี่สุขใจแล้วและกินน้องควายแล้ว
ตะเวนกับกุลัก
จะได้มือ
เป็นแล้วก็
ที่เบอร์ได้ไหม
อ่ะโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้ข้าวกินน้ำอิ่มแล้ววันนี้ ว่าสิไปหน้าผัด เอาโทมาเบิ่งควายควายได้ลูกควายกับแปลกได้ นี่มีหู หูมันก็น้อยๆทุกคนเลยจับสองนิ้วนี่แหละ เออ หูมันก็มี หาจากมัน ใหญ่จากไปเลือควายนะ หูมันก็มี เพิ่นกะ จันไม่ได้ยินเนาะตามเบิ่งเป็นควายหูโน มาตอนนี้เรากะสิได้เลาะมือแล้วทุกคนเลยอาจจะรักคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดียวไม่ขอบใจที่ติดตามและชมเมื่อก่อนทุกคนเลยมื่นสิเข้าป่าต่อ